คุณรู้ได้ยังไงว่าพระเจ้ารักคุณ เอาถามเขาที่ถามเขาว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าพระเจ้ารักคุณ เพราะว่าอาจารย์สิริพรบอก หรือว่าคนที่สอนเราในพระคัมภีร์ห้องผู้เชื่อใหม่บอกใช่ไหมครับ อย่างนั้นหรือเปล่า ถามอีกทีสิครับคุณรู้ได้ยังไงพระเจ้ารักคุณ เอาเอาหลักฐานมาโชว์หน่อย ไหนเอาหลักฐานมาโชว์หน่อย ไหนเอาหลักฐานมาโชว์หน่อยบอกเขาถามเขาไหนหลักฐานมาโชว์หน่อย ไหนอ่ะพระเจ้ารักคุณ ถ้ามารมันมาถามเราแบบนี้ล่ะ เจ้าเธอนะเธอรู้ได้ไงว่าพระเจ้ารักเธอ คุณจะตอบว่าไงครับ อาจารย์สอนที่โบสถ์เหรอ ประเด็นที่ผมต้องการจะตั้งก็คือว่า อะไรคือหลัก ความเชื่อของคุณ คุณรู้ได้ไงพระเจ้ารักคุณ พระคัมภีร์สอน พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์มีสอนฉันรู้อย่างนั้นแน่นอนแสดงว่าถ้าเราจะรู้ว่าพระเจ้ารักเราเราต้องมี ข้อพระคัมภีร์ถามคนข้างๆสิครับข้อไหนที่คุณที่พระเจ้าบอกว่ารักคุณถามถามถามเลยครับ เอ่อข้อไหนอะข้อไหนข้อไหนอะ ถ้าเขาตอบว่า รู้อะแต่จำข้อไม่ได้แต่รู้ว่ามีแน่ขอเวลาหน่อยนะแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วหาพระคัมภีร์เขาใช้ได้นะเพราะว่าบางทีเราก็จำข้อไม่ได้แต่เรารู้ว่าพระเจ้าเขียนไว้โอเคไหมใช้ได้แต่พี่น้องเชื่อไหมมีคริสเตียนที่ ไม่มีความคิดนั้นเลย ถามว่าทำไมพระเจ้าถึงรักคุณ ก็ไม่รู้สิเข้ามาในโบสถ์ทุกคนก็พูดว่าพระเจ้ารักเรา คิดว่าถ้าเรามีชีวิตอย่างที่เราไม่รู้แบบนี้ เราจะพ้นน้ำมือมารไหมครับ เอออุ้มมือมารเนี่ยมารมันเป็นสิงใช่ไหมคอยเวียนจะกัดคนเนี้ยจะโดนกัดก่อนไหม แน่นอน เพราะว่ามันรู้ว่าคนเนี้ยเหมือนกับ ในกิจการพูดว่าข้าพเจ้ารักษาในนามใช่ไหมมีคนหนึ่งที่ไปรักษาไปขับผีออกแล้วก็บอกว่าไล่ไล่ผีเราไล่เจ้าในนามของพระเยซูที่อาจารย์เปาโลเทศนา วิธีนี้มันไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเราต้องรู้ว่า เราต้องมีความเราต้องรู้เองว่าพระเจ้าทรงบอกว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องพระเจ้าที่ผมพูดถึงเรื่องพระเจ้ารักคุณเท่านั้นอ้าวพระวิญญาณอยู่ในคุณไหมครับ รู้ได้ยังไง อาจารย์สอน พระคัมภีร์บอกบอกตรงไหน คุณมั่นใจไหมพระคัมภีร์บอกคุณ มั่นใจไหม หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ค่อยมั่นใจฮะ ท่านต้องเปิดพระคัมภีร์ด้วยตัวของท่านเองและเห็นให้ได้ด้วยตัวของท่านเองแล้วถ้าท่านเห็นแล้วคลับคล้ายคลับคลาท่านต้องกลับไปเปิดให้ได้ พี่น้องอันนี้เป็นการต่อสู้ในชีวิตของท่าน ท่านต้องต่อสู้กับเรื่องนี้ก็คือท่านจะต้องเข้มแข็งในพระวจนะของพระเจ้า เพื่อท่านจะได้ต่อสู้กับมารได้ต่อต้านมันได้เวลามันมาพูดเวลาพระเยซูต่อต้านกับมารพระองค์ใช้วิธีนี้ พูดอ้างข้อพระคัมภีร์เช่นเดียวกันทุกอย่างแม้แต่งานอะไรก็ตามที่เราแม้แต่อ่านหนังสือของของของคุณจริงใช่ไหมครับที่ออกมา ทั้งหมดมันมาจากพระวจนะของพระเจ้ามันไม่ได้เป็นคำที่เราแต่งสวยงามแต่เรารู้ว่าพระเจ้าสัญญาว่าอะไร ทุกครั้งผมจะนำนมัสการเดี๋ยวนี้ผมจะต้องอ่านข้อพระคัมภีร์ก่อน เมื่อก่อนผมไม่ได้ทำแบบนี้ แต่ตอนหลังผมรู้แล้วเพราะการเจิมมันมาจากสิ่งที่พระเจ้าสัญญา ความเชื่อเกิดจากการได้ยินไม่ใช่ได้ยินศิษยาภิบาลพูดหรือได้ยินกับอาจารย์หรือใครพูดความเชื่อเกิดจากการได้ยินพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น พระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้เกิดความเชื่อในพระเจ้า ไม่ใช่เชื่ออะไรก็ได้เชื่อแบบพระเจ้าเชื่อในพระเจ้าเชื่อคือเชื่อวางใจในพระเจ้า